ปธานสี่ในฐานะสัมมัปปธาน ภิกษุทั้งหลาย ปธานสี่อย่างเหล่านี้มีอยู่ สี่อย่างอย่างไรเล่า สี่อย่างคือ สังวรปธาน ปหานปธาน ภาวนาปธาน อนุรักขณาปธาน ภิกษุทั้งหลาย สังวรปธานเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ เห็นรูปด้วยตาแล้ว ไม่เป็นผู้ถือเอาในลักษณะที่เป็นการรวบถือเอาทั้งหมด รวมเป็นภาพเดียว ไม่เป็นผู้ถือเอาในลักษณะที่เป็นการถือเอาโดยแยกเป็นส่วนๆ อกุศลธรรมอันลามกคือ อภิชฌาและโทมนัส จะพึงไหลไปตามบุคคลผู้ไม่สำรวมอยู่ซึ่งอินทรีย์อันเป็นต้นเหตุคือตาใด เธอย่อมปฏิบัติเพื่อสำรวมซึ่งอินทรีย์นั้น ย่อมรักษาอินทรีย์คือตา ย่อมถึงการสำรวมในอินทรีย์คือตา ในกรณีแห่งอินทรีย์คือหู อินทรีย์คือจมูก อินทรีย์คือลิ้น อินทรีย์คือกาย และอินทรีย์คือใจ ก็มีข้อความที่ได้ตรัสไว้ทำนองเดียวกัน ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าสังวรปธาน ภิกษุทั้งหลาย ปหานปธานเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ไม่รับเอาไว้ สละทิ้งไป ถ่ายถอนออก ทำให้สิ้นสุดเสีย ทำให้ถึงความไม่มี ซึ่งกามวิตกที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งพยาบาทวิตกที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งวิหิงสาวิตกที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งอกุศลธรรมอันลามกทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าปหานปธาน ภิกษุทั้งหลาย ภาวนาปธานเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ ย่อมเจริญซึ่งสติสัมโพชฌงค์ ซึ่งธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ซึ่งวิริยะสัมโพชฌงค์ ซึ่งปีติสัมโพชฌงค์ ซึ่งปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ซึ่งสมาธิสัมโพชฌงค์ ซึ่งอุเบกขาสัมโพชฌงค์ อันแต่ละอย่างแต่ละอย่าง อาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อความปล่อยวาง ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าภาวนาปธาน ภิกษุทั้งหลาย อนุรักขณาปธานเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ ย่อมตามรักษาซึ่งสมาธินิมิตอันเจริญที่เกิดขึ้นแล้ว คือรักษาความสำคัญรู้ในภาวะของซากศพต่างๆกัน6ชนิด คือ อัตถิกะสัญญา ปุละวกะสัญญา วินีลกะสัญญา วิปุพพกะสัญญา วิชิตทกะสัญญา อุทธุมาตกะสัญญา ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า อนุรักขณาปธาน ภิกษุทั้งหลาย ปธานสี่อย่างเหล่านี้แล